สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยไฮลอดเอาฝากไว้เหมือนเดิมนะจ๊ะใครอยากไปกดติดตามพี่นินแบบใกล้ชิดก็ไปที่channel ของนางได้เลยนะพี่นิน in love นั่นเองทั้งใน Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ TikTok สามแพลตฟอร์มไปกดติดตามให้นางหน่อยก็แล้วกันเนาะเอาส่วนเสื้อยืดเจ๊ดำนะจ๊ะตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศ add ไลน์มาสั่งกันได้ที่แอดเจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะก็มาอุดหนุนกันได้นะอีหอยหลอดนะไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ลีกเอิงของเซเนคัน <laughs> เซเนกัลนะจ๊ะเมื่อคืนดูอาเนสก็ชนะโกรีไป หนึ่งศูนย์ เอาไปดูพรีเมียร์ลีกของมาลีกันหน่อยเมื่อคืนนี้เงาะกระป๋องในน้ำเชื่อมยูไนเต็ดนะก็เปิดบ้านเฉือนชนะลูกตาลลอยแก้วซิตี้ไป สองศูนย์ <laughs> มีที่ไหนเล่าเมื่อคืนแอสโกเสมอกับบูกูนี่ไป หนึ่งหนึ่ง เอาไปดูซุปเปอร์ลีกของคุณเกลียด <laughs> อิรักนะจ๊ะเมื่อคืนทางด้านของอัลกวาซิมนะก็เปิดบ้านถล่มทางด้านอัลดิวันยาไปสามประตูต่อศูนย์เอาไปดูฟุตบอลที่วุ่นวายวุ่นวายนะลินัวเนีย <laughs> ลิทัวเนียนะจ๊ะเมื่อคืนมีคู่เดียวซาวเกริสก็ชนะทางด้านของริเทเรลไป สามศูนย์ อันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวในฟุตบอลกันบ้างนะพวกแกนะไปเริ่มที่เรื่องราวของท่านประธานสโมสรฟุตบอลที่เตะฟุตบอลได้นิดหน่อยอย่างประธานเป้เคลียนเอ็มบัปเป้นะจ๊ะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ต่อสัญญาที่มีอยู่กับเปเชอีกหนึ่งฤดูกาลตรงนี้ออกไปอีกแล้วนั่นทำให้เปเชอาจจะต้องขายเอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยเพราะถ้ารอถึงมกราคม สองพันยี่สิบสี่ เมื่อไหร่เนี่ยเอ็มบัปเป้จะเจรจากับทีมไหนก็ได้และจะย้ายตัวแบบฟรีๆนั่นเองทำให้ล่าสุดเนี่ยนะประธานสโมสรของปารีสแซงต์แชร์กแมงนัสเซอร์อัลเคไลฟี่นี่ยั่วขาดเลยและยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะบอกว่าเอายังไงพูดมาถ้าจะอยู่ต่อกับทีมต้องต่อสัญญาออกไปภายในสองสัปดาห์นี้หรือถ้าไม่อย่างนั้นจะปล่อยตัวเอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยเช่นเดียวกันเพราะไม่มีใครใหญ่เกินกว่าสโมสรนอกจากสโมสรชุบแป้งทอด <laughs> เออเขากำลังเครียดอยู่ไอ้เจ๊ดำอ้าวล่าสุดอัลเคไลฟี่สัมภาษณ์กับสื่อในฝรั่งเศสนะแล้วโอ้โหนักข่าวนี่ถามเรื่องของเอ็มบัปเป้อัลเคไลฟี่ก็ตอบแบบนี้ว่าอีนี่จุดยืนของฟี่นะชัดเจนนะจ๊ะนะก็ยักนะยักเอวนะไม่อยากพูดซ้ำหลายรอบนะพูดไปหลายครั้งแล้วถ้าเกิดน้องเป้เนี่ยนะอยากอยู่ต่อนะก็อยู่ต่อเซ็นสัญญากันเลยอยู่กันต่อยาวๆเลยนี่คือผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกนะฟี่ไม่อยากเสียผู้เล่นแบบนี้ออกไปนะและเราไม่ต้องการเสียเขาแบบฟรีๆสิ่งแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นนี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ของฝรั่งเศสนะน้องเป้เนี่ยเคยบอกแล้วว่าเขาจะไม่ย้ายฟรีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เขาเปลี่ยนใจมันผิดอะไรที่ฟี่ล่ะฟี่ไม่ผิดนั่นคือคำที่น้องเป้พูดไว้เคยคุยกันไว้ตกลงกันด้วยปากเปล่าไว้แล้วว่าน้องเป้เนี่ยจะไม่ย้ายทีมแบบฟรีๆตอนนี้เลยทำให้ฟี่เนี่ยช็อกมากเลยน้องเป้เนี่ยนะเป็นสุภาพบุรุษเป็นเด็กที่ดีนะการย้ายฟรีออกจากทีมอย่างเปเชเนี่ยนะไม่ใช่เลยมันไม่ใช่สิ่งที่เขาควรจะทำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลกใจและผิดหวังมากในวงการฟุตบอลเนี่ยนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแบบนี้ไม่ควรย้ายตัวแบบฟรีๆเราจะไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็มบัปเป้ต้องตัดสินใจภายในสองสัปดาห์นี้จะต่อสัญญาหรือจะย้ายออกไปถ้าไม่ต้องการเซ็นสัญญาใหม่ประตูทางออกก็อยู่นั่น That is the door นั่นคือประตู เพราะฉะนั้นที่นี่เปเชไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสร ไม่ว่าจะเป็นน้องเป้หรือเป็นตัวฟี่เองก็ตาม โอ้โหยั่วขาดเลย ถึงขั้นบอกเลยว่าถ้าไม่ต่อสัญญาทางออกก็อยู่ตรงนู้น เพราะฉะนั้นดูแล้วโอกาสที่จะยื้อกันไปมีสูงเลย ถ้าไม่ต่อจริงซัมเมอร์นี้อาจจะได้เห็นเอ็มบัปเป้ย้ายทีมเลยทันที เพราะว่าถ้ารอต่อไปเสียฟรีๆนั่นเองนะจ๊ะ อ้าวทีนี้มันก็มีเรื่องตลกแต่ไม่รู้ว่าแฟนหงแดงจะตลกหรือเปล่านะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวจากนักข่าวสเปนที่ชื่อว่าเอดูอากิเร่เนี่ยเขารายงานว่าพี่เพรียพี่มึงมามาหาเมื่อไหร่ช่วงไหนกันผมมีแชมป์เรื่องเรื่องเรื่องสีแชมป์เรื่องไม่รู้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 เป้ซื้อสองล้านล้านไม่รู้ไม่อยู่ในปลีกก็จะมาหรือเปล่าไม่ได้เราพูดข่าวพูดไป ลิเวอร์พูลนั่นเองล่าสุดอีเอดูอากิเร่เนี่ยมันรายงานออกมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยื่นข้อเสนอ สองร้อย ล้านยูโรเพื่อดึงตัวเคลียนเอ็มบัปเป้มาล่าตะข่ายที่แอนฟิลด์นั่นเองเพราะว่าอย่างที่จะดำเซาซีไปข่าวแรกว่าท่านประธานนัสเซอร์อัลเคเลฟี่บอกแล้วว่าถ้าไม่ต่อสัญญาก็จะขายเอ็มบัปเป้ออกจากทีมนั่นเองนะโดยเอดูอากิเร่บอกไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในออฟฟิศของเปเชในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงนั้นก็คือมีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลเข้ามานะลิเวอร์พูลเนี่ยยื่นข้อเสนอมาถึงสองร้อยล้านยูโรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะนี่คือค่าตัวที่นัสเซอร์อัลเคเลฟี่ต้องการขายเอ็มบัปเป้ด้วยราคานี้อยู่แล้วอ้าวละเออแฟนลิเวอร์พูลก็ฟังหูไว้สักห้าหูนะเพราะไอเอดูอากิเร่เนี่ยจะทำให้แน่ใจว่ามันโดนน้ำท่อมไปหรือว่ามันดูดกัญชาไปหรืออะไรก็ไม่รู้สมองมันอ่องๆหรือเปล่าไม่รู้นะรายงานข่าวนี้ออกมาก็นะฟังกันขำๆแล้วกันเนาะอ้าวไปดูกันที่กองกลางหมายเลขเจ็ดคนใหม่แห่งโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอย่างเมสันเดอะปาร์คเทอร์นาจูบเมาส์นะจ๊ะก็ล่าสุดเปิดตัวไปเรียบร้อยหลังย้ายมาจากฐานอากาศคารักเชลซีด้วยค่าตัวหกสิบล้านปอนด์นี่รวมหลงจ้งเบ็ดเสร็จแล้วนะแล้วก็รับมอบเสื้อหมายเลขเจ็ดจากเอริกเทนฮากไปสัญญายาวถึงปีสองพันยี่สิบแปดเจ้าตัวเปิดเผยเผยเผยว่าที่ตัดสินใจย้ายออกจากเชลซีเนี่ยเพราะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนสำคัญและไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมในอนาคตของเชลซีอีกต่อไปเพราะหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีแสดงออกชัดเจนว่าไม่สนใจในตัวเขาอีกต่อไปนั่นเองนะโดยเมสันเมาท์ให้สัมภาษณ์แบบนี้กับสื่อของอังกฤษนะเขาบอกว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ชัดเจนนะฮะว่าเมาท์เองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในแผนงานของเชลซีต่อไปและพอเมาท์รู้ว่ามีแมนยูไนเต็ดเข้ามาเนี่ยนะเมาท์ก็ตัดสินใจแบบทันท่วงทีเลยไม่ใช่เรื่องยากเลยแมนยูไนเต็ดคือทีมที่ยิ่งใหญ่นะนักเตะชื่อดังเนี่ยเมาท์เองก็เคยลงดวลกับพวกเขาที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดนี่แหละเพราะฉะนั้นเมาท์เองเนี่ยอยากเป็นส่วนหนึ่งของแมนยูไนเต็ดตั้งแต่เริ่มแรกเลยการย้ายมาที่นี่ตั้งแต่ก่อน pre-season เนี่ยนะคือช่วงเวลาที่ดีมากเพราะเมาท์ต้องการจะ pre-season กับเพื่อนๆและเป้าหมายหลักคือทำงานหนักเพื่อได้ใจแฟนๆแมนยูไนเต็ดเออมันต้องงี้ดิวะจะดำบอกเลยนะแอบหวั่นใจนะกับการที่เมสันเมาท์ย้ายมาไม่รู้จะเล่นตรงไหนแต่เชื่อมั่นในตัวเอริกเทนฮากว่ามีระบบมีแท็กติกที่รองรับเมสันเมาท์ไว้เรียบร้อยและยิ่งรู้สึกดีเวลามันเลือกเบอร์เจ็ดเว้ยเขาบอกเอริกเทนฮากมอบให้แต่ถ้าเด็กมันใจไม่กล้าเนี่ยไม่กล้ารับนะเบอร์เจ็ดมันกดดันนะแปลว่าไอ้นี่มันใจได้เว้ยเอาอย่างงี้เชียร์กันขาดใจเลยเมสันเดอะปากเธอหน้าจูบเมาท์นั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูกันที่ตำนานกองหลังปากเป็ดอย่างริโอเฟอร์ดินานด์กันบ้างก็ออกมาบอกว่าฐานอากาศคารักเชลซีเนี่ยจะต้องเสียใจใสเจียแน่นอนกับการปล่อยตัวเมสันเมาท์ออกจากทีมนะแล้วก็กระตุ้นแมนยูไนเต็ดว่าให้หาซื้อตำแหน่งต่อไปได้เลยนั่นคือกองหน้า ตัวเป้านั่นเองนะล่าสุดแมนยูไนเต็ดก็เปิดตัวเมสันเมาท์ไปเรียบร้อยสวมหมายเลขเจ็ดริโอเฟอร์ดินานด์ก็ทวีตแบบนี้เลยเขาบอกว่าอ่าลี่ยินดีมากเลยนะที่น้องเมาท์เนี่ยย้ายมาอยู่กับยูไนเต็ดนะยังเป็นวัยรุ่นยังหนุ่มยังแน่นมีความสามารถนะมี passion ที่สูงแล้วก็ประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆก็เพียบไปหมดนะความกดดันมันสูงนะถ้าเกิดจะเล่นให้กับยูไนเต็ดเนี่ยแต่ไอเด็กคนเนี้ยมันทำได้แน่นอนในฐานะนักเตะเนี่ยนะไอเมสันเมาท์เนี่ยนะจะหาประตูมาสร้างสรรค์โอกาสนะแล้วก็ทำงานอย่างหนักเพื่อทีมนะและจะทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษเสมอๆเลยล่ะนั่นคือสิ่งที่ทีมเราขาดหายไปจากคนอื่นที่เล่นกองกลางให้เราอยู่ตอนนี้ทีนี้เนี่ยนะเชลซีเนี่ยต้องเสียใจแน่นอนในการขายเมสันเมาท์ให้กับแมนยูไนเต็ดและบอกแมนยูไนเต็ดเลยนะตอนนี้ไปตามล่าหาศูนย์หน้าเบอร์เก้าได้แล้วอ้าวตามนั้นนั่นคือริโอเฟอร์ดินานด์ทวีตแบบนี้ซึ่งจะทำเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะอ้าวริโอบอกให้ซื้อกองหน้าแต่ล่าสุดเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโน่นะเหยี่ยวข่าวพ่อมดตลาดซื้อขายลูกหนังรวมไปถึงสกายสปอร์ตและสื่อในอิตาลีอย่างกาเซต้าเดโลสปอร์ตรายงานไปในทิศทางเดียวกันเรื่องขององเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนของอินเตอร์มิลานที่เตรียมจะเป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์โดนไปเจ็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเจ๊ดำนั่นเองนะล่าสุดเนี่ยนะทุกสื่อเลยรายงานตรงกันว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยขยับข้อเสนอเพิ่มแล้วจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยยื่นไปประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์นะแต่อินเตอร์บอกเฮ้ยไม่พอไม่พออยากจะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ล่าสุดยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ก็ยังมีส่วนต่างอยู่ประมาณ ห้า ล้านปอนด์ที่จะจบหรือไม่จบตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูก็แล้วเพราะว่าสื่ออย่างกาเซต้าเดโลสปอร์ตเขารายงานว่าตอนนี้เงื่อนไขส่วนตัวสัญญาอะไรที่เป็นส่วนตัวเนี่ยองเดรโอนาน่ากับเอเย่นคุยกับแมนยูไนเต็ดจบแล้วเหลือแค่จำนวนเงินค่าตัวที่อินเตอร์มิลานเรียกร้องอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์แต่ตอนนี้ยูไนเต็ดขยับ bid ขึ้นไปที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะเอ้าไม่น่ามีปัญหาจะดำเชื่อว่าน่าจะจบดีลนี้ภายในช่วงสัปดาห์ที่จะมาถึงนี่แหละนะสำหรับองเดรโอนาน่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะอ่ะมาต่อกันที่ดาวยิงซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมกันบ้างกันแล้วกันอย่างเมสันรถแห่กรีนวูดนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดก็ยังคงไม่ได้เป็นหนึ่งในรายชื่อที่จะซ้อม pre-season กับแมนยูไนเต็ดนะแม้ว่าเอริกเทนฮากเองจะแจ้งความจำนงไปยังบอร์ดบริหารว่าต้องการให้เมสันกรีนวูดกลับมาลงฝึกซ้อมก็ตามแต่ริชาร์ดอาโนโจเกเซอร์นะรวมไปถึงจอห์นเมอร์เทอร์และบอร์ดบริหารของสโมสรก็ยัง freeze เรื่องนี้บอกเฮ้ยใจเย็นอย่าพึ่งเพราะมันจะมีแรงต่อต้านแน่ๆนะโดยดาวยิงวัยยี่สิบสองปีเนี่ยโดนแบนจากสโมสรไปตั้งแต่มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง เพราะมีข้อหาทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนี่ยวและข่มขืนแฟนสาวฮาวร็อบสันนั่นเองนะแต่ล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอัยการของอังกฤษเนี่ยเขาสั่งไม่ฟ้องก็คือหยุดดำเนินคดีนักเตะอย่างเมสันกรีนวูดไปแต่ยูไนเต็ดก็ยังไม่ได้รับกรีนวูดกลับมาซ้อมกับทีมนะเจ้าตัวต้องไปเช่าสนามฝึกซ้อมเองเพื่อคงความฟิตของร่างกายไว้แต่ตอนนี้ดูแล้วมีโอกาสที่จะไม่ได้อยู่ในทีมชุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เพราะรายงานจากเดลิติกเนี่ยเขารายงานว่าบอร์ดบริหารแมนยูยังกลัวคำครหากลัวคำวิพากษ์วิจารณ์จากบรรดาสังคมโซเชียลหรือแม้แต่สังคมโลกนั่นเองเพราะว่ากรณีการใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากที่เมืองนอกเขานั่นเองเอารอดูแล้วกันซึ่งจะดำส่วนตัวนะจะดำว่าไม่ได้กลับมาเล่นให้ยูไนเต็ดแล้วดูแล้วอาจจะส่งไปยืมตัวทีมไหนก็แล้วแต่แล้วเดี๋ยวค่อยลดความอ่าเขาเรียกลดกระแสต่อต้านแล้วค่อยกลับมาเพราะสัญญาของกรีนวูดเนี่ยอยู่กับแมนยูไนเต็ดจนถึงปี สองพัน พันยี่สิบห้า นั่นเองนะจ๊ะ เอาไปดูกันที่ดาบิดเดเฮกันบ้างนะผู้รักษาประตูค่าตัวฟรีที่หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยล่าสุดออกมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองแบบแปลกๆเว้ยโพสต์อีโมจิรูปนักมายากลซะอย่างนั้นก่อนหน้านี้เคยมีครั้งหนึ่งแล้วที่โพสต์อีโมจิรูปหาวแบบฮ่าเหมือนแบบรอคอยสัญญาก็ยังไม่มาสักทีนะอันนี้โพสต์อีโมจิรูปนักมายากลไม่แน่ใจว่าไปดูเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์หรือว่าดูฟิลิปลิซ่ามาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่มันมีข่าวออกมาว่า เด เค อาร์ เนี่ยนะพร้อมจะลดค่าเหนื่อยเพื่ออยู่กับยูไนเต็ดต่อไปเพียงแต่ยูไนเต็ดขอลดเยอะไปนิดนึงตอนนี้รับอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์กับสัญญาฉบับเดิมใช่ไหมหมดสัญญาตรงนี้ปั๊บยูไนเต็ดยื่นให้ใหม่ขอเหลือสัก สองแสน ปอนด์ได้ไหมหายไปเกือบหนึ่งเท่าตัวเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องวัดใจกันทั้งแมนยูไนเต็ดและ เด เค อาร์ ว่าจะอยู่ต่อกันไหมหรือจะแยกย้าย bye bye นั่นเองนะจ๊ะเอารอดูล่าสุดก็ตกเป็นข่าวกับทีมดังจากในซาอุดิโปรลีกหลายต่อหลายทีมสำหรับดาบิดเดเฮส่วนตัวเจ๊ดำอยากให้อยู่นะแล้วก็ไปซื้อโอนาน่ามาด้วยแล้วก็มาแข่งขันแย่งมือหนึ่งกันนะเอาไปกันที่ว่าที่กองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างอย่างแฮร์รี่เคน <laughs> หยอกหยอกล่าสุดนะในฐานะกัปตันทีมชาติอังกฤษแล้วก็เป็นนักเตะคนสำคัญของท็อตแนมสเปอร์พักพังประชาไก่เนี่ยนะก็ดูแล้วโอกาสจะอยู่ต่อมีสูงเพราะไบเยิร์นมิวนิกเองดูเหมือนจะไม่สู้ค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ที่ดานิเอลเลวีประธานหัวใสเขาตั้งค่าตัวของแฮร์รี่เคนไว้นั่นทำให้ตอนนี้แฮร์รี่เคนเตรียมจะเข้าพบดานิเอลเลวีแล้วก็แอนช์ปอสเตโคกลูกุนซือคนใหม่เพื่อเจรจาว่าจะเอายังไงกับกูแน่ให้กูอยู่ต่อหรือให้กูย้ายหรืออะไรก็ว่ากันไปเพราะตอนนี้สัญญาของเคนเนี่ยเหลือแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้นนะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณแค่ สองแสน ปอนด์เท่านั้นเองซึ่งถ้าย้ายทีมจะได้มองอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ย สี่ห้าแสนเนี่ยได้ไม่ยากเลยนะแต่ตอนนี้ก็ต้องเจรจากันเพราะในวัยสามสิบขวบในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยเคนเองต้องการความสำเร็จและสเปอร์เองไม่น่าจะให้เขาได้ในมุมมองก่อนหน้านี้แต่ล่าสุดสเปอร์เองก็เหมือนจะยกระดับทีมด้วยการเซ็นสัญญากับเจมส์แมดิสันนะเดยันครูเซฟสกี้กูเยโมวิคาริโอนะแล้วรวมไปถึงกำลังจะได้ตัวไมเนอร์โซโลมอนปีกทีมชาติอิสราเอลมาร่วมทัพเพื่อเสริมแกร่งในฤดูกาลหน้าอาจจะทำให้แฮร์รี่เคนเปลี่ยนใจต่อสัญญากับสเปอร์ก็เป็นได้นั่นเองเอารอดูแล้วกันน่าจะเข้ามาคุยเจรจากับเลวี่กับปอสเตโคกลูในช่วงสัปดาห์ที่มาถึงนี้นะสำหรับเดอะเฮอริเคนแต่จริงๆอ่ะไม่ต้องต่อหรอกมาอยู่กับเจ๊ดีกว่าแมนยูไนเต็ดรอคุณอยู่นะจ๊ะควิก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 เอาไปดูสื่ออิตาลีอย่างกาโชแมกาโต้เขารายงานกันบ้างแล้วกันนะเลโอนาร์โดโบนุชชีนะกองหลังดาวรุ่งวัยสามสิบหกขวบ <laughs> จะบ้าเลยไงกองหลังจอมเก่าวัยสามสิบหกขวบเนี่ยนะที่ประกาศไว้ว่าจะแขวนสตั๊ดหลังจะหมดสัญญากับมาลายูตุสในช่วงจบฤดูกาลหน้าเนี่ยนะเตรียมจะย้ายมาเล่นหาความท้าทายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเออเว้ยมันชอบทีมเสื้อลายๆขาวดำขาวดำเป็นทางๆนี้นะจากอ่ายูเวนตุสจะมาอยู่กับนิวคาสเซิลโดยกาโชแมกาโต้เขารายงานว่าตอนนี้เจรจากับนิวคาสเซิลอยู่สำหรับเลโอนาร์โดโบนุชชีนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูนะสามสิบหกขวบย้ายมาเจอความเร็วเกมจังหวะเดือดๆในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเอาอยู่หรือเปล่าสำหรับโบนุชชีนะแต่ตอนนี้ก็ตกเป็นข่าวกับทั้งนิวคาสเซิลนะแล้วก็มีซาอุดิโปรลีกมาแจมเสมอรวมไปถึงเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในอเมริกาด้วยต้องรอดูว่าโบนุชชีจะเลือกปลายทางของเขาที่ไหนนั่นเองหรือจะอยู่ต่อกับยูเวนตุสจนจบฤดูกาลแล้วแขวนสตั๊ดก็เป็นได้เอารอลุ้นนะจ๊ะแฟนๆสาลิกาซาอุดีนี่ชอบแน่ตัวนี้เติมความเก่าในแนวรับนะเอาอำลากันไปอีกหนึ่งคนสำหรับกรานิตชาก้านั่นเองนะจ๊ะก็ตัดสินใจอำลาไอ้ปืนใหญ่แฟนเพนียงอาร์เซนอลนะไปอยู่กับห้างขายยาเบอร์เลเวอร์คูเซ่นเรียบร้อยนะจ๊ะสัญญา ห้า ปีนะและค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะโดยชาก้าวัย สามสิบ ขวบกัปตันทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเคยเล่นอยู่กับบุนเดสลีกาเยอรมันมาแล้วสมัยที่เขาเล่นให้กับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคก่อนจะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลในปี สองพันสิบหก นะก็ลงสนามไปทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นัดยิงไป ยี่สิบสาม ประตูกับ ยี่สิบเก้า แอสซิสต์นั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญของอาร์เซนอลมาโดยตลอดนะมีครั้งหนึ่งเคยไปไกลถึงขั้นเป็นกัปตันทีมด้วยแต่ก็มีปัญหาอย่างที่เราทราบกันเฟี้ยงปอกแขนท้าทายแฟนบอลอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้โดน drop ออกจากทีมไปจนมาอยู่ในยุคของมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยกลับมามีส่วนร่วมกับทีมเยอะอีกครั้งหนึ่งจนสุดท้ายก็ได้ย้ายออกจากทีมไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นเรียบร้อยในฤดูกาลหน้าเอา bye bye ไปอีกหนึ่งคนสำหรับกรานิตชาก้านะจ๊ะเอาไปดูเสื้อบอลตัวใหม่ของโรม่าหมาป่าแห่งกรุงโรมกันบ้างล่าสุดกลับมาร่วมงานกับ Adidas อีกรอบหนึ่งนะฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เปิดตัวไปเรียบร้อยหลังจากเคยร่วมงานกับ Adidas เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะจ๊ะก่อนหน้านี้ก็มี New Balance มี Asics มี Diadora อะไรก็ว่ากันไปจนตอนนี้กลับมาอยู่กับ Adidas อีกครั้งหนึ่งนะมาแบบสวยแบบเรียบง่ายเสื้อสีเลือดหมูนะและแถบแขนเนี่ยเป็นสีเหลืองนะแล้วก็เลือกเอาตาลูเปโตหรือว่าตาไอหมาป่าเนี่ยไม่ได้เป็นแบบโลโก้สโมสรโรม่าเหมือนเดิมเป็นแค่หัวหมาป่าโคตรเท่เลยสวยมากนะก็ไอโลโก้เนี่ยถูกออกแบบไว้เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด โดยนักออกแบบชื่อดังอย่างเปียโรกรัตตอนนะแล้วก็กลับมาใช้ในฤดูกาลหน้าอีกครั้งหนึ่งโดยที่คอด้านหลังเนี่ยจะพิมพ์ว่า Dai Roma Dai แปลว่ามาโรม่าต้องมาอะไรแบบกระตุ้นอะไรแบบนี้นั่นเองนะแต่ที่มันแปลกคือไม่มีไอผู้สนับสนุนคาดหน้าอกเว้ยก็ต้องรอดูนะว่าจะได้กลางฤดูกาลหรือเหล่านี้เจรจาอยู่หรือเปล่าสำหรับจาโรรอสซี่หรือว่าโรม่าเปิดตัวชุดใหม่โคตรสวยตัวนี้ต้องมีนะจ๊ะแฟนๆเสื้อบอลจ๋าเอ้าไปดูกันที่กัปตันเดฟเซซ่าอาซูโรต้านะจ๊ะอำลาเชลซีฐานะกับรักไปร่วมทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดเรียบร้อยด้วยสัญญา สอง ปีหลังจากอยู่กับเชลซีมาถึง สิบเอ็ด ปีนะแต่เหลือสัญญา หนึ่ง ฤดูกาลเชลซีบอกเอางี้ในเมื่อคุณ จงรักภักดีกับสโมสรก็ตัดสินใจยกเลิกสัญญาให้ย้ายทีมแบบฟรีๆเลยในวัย สามสิบสาม ขวบนะเซ็นสัญญากับตราหมีแอตมาดริดเนี่ยสองปีนั่นเองนะโดยเป็นนักเตะขวัญใจของเอลโชโลเดโกซิเมโอเน่เลยนั่นเองนะจ๊ะก็ดึงไปอำลาเชลซีเรียบร้อยนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ลงสนามให้เชลซีเกิน ห้าร้อย นัดและเป็นคนแรกและคนเดียวในโลกที่คว้าแชมป์สโมสรเมเจอร์ได้ทุกถ้วยกับเชลซีแล้วก็เป็นของสโมสรด้วยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของสถานการณ์รักเชลซีแต่ก็สุดท้ายก็แยกย้ายกันไปเรียบร้อยสำหรับเซซ่าอาร์เบต้านะจ๊ะก็เรียบร้อยลงเรียนตราหมีจ้าเอาอีกหนึ่งดีลที่จบไปเรียบร้อยเมื่อวานนั่นคืออาดากูเลนะจ๊ะกองกลางพรสวรรค์สูงที่เขาบอกว่าเป็น new เมซุตเออร์ซิลนะก็ตัดสินใจย้ายจากเฟเนบาเช่ไปอยู่กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเรียบร้อยด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรแล้วรวม add-on นู่นนั่นอาจจะไปทะลุ สามสิบ ล้านยูโรได้เลยในวัยแค่ สิบแปด ขวบเท่านั้นเองนะก่อนหน้านี้เนี่ยนะก็ตกเป็นข่าวกับทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็ทั้งมาดริดสุดท้ายเลือกมาดริดนะจ๊ะแล้วก็จะตรวจร่างกายภายในวันนี้แหละแล้วก็เปิดตัวกันต่อไปเป็นนักเตะใหม่ของมาดริดนะโดยก่อนหน้านี้กูเลเนี่ยลงเล่นให้กับทีมชาติตุรกีไปแล้ว สี่ นัดนะเมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็ยิงประตูแรกให้กับตัวเองในนามทีมชาติได้เรียบร้อยนะ สามสิบห้า นัดกับเฟเนบาเช่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยิงไป หก ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพาเฟเนจบรองแชมป์ตุรกีซุปเปอร์ลีกแล้วก็ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของเรอัลมาดริดเรียบร้อยนะจ๊ะรอตัวร่างกายแล้วก็เปิดตัวไม่น่าผิดพลาดนะตัวนี้นะเอาไปดูงูใหญ่อินเตอร์มิลานกันบ้างล่าสุดประกาศยืมตัวดาวิเดฟรัตเตชีนะจ๊ะกองกลางอนาคตไกลมาจากซาซูโลเรียบร้อยนะหนึ่งฤดูกาลหลังจากฤดูกาลหน้าก็จะเซ็นสัญญากันถาวรยาวถึงปี สองพัน ยี่สิบแปด นั่นเองก็เป็นเงื่อนไขที่หลีกเลี่ยงเรื่องของกฎการใช้เงินหรือ Financial Fair Play นั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้ฟรัตเตชีเป็นดาวรุ่งของลาซิโอและโรม่าก็ย้ายไปอยู่กับซาซูโรเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะแล้วก็โอ้โหโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมฤดูกาลที่ผ่านมา สามสิบหก นัด ยิงไป เจ็ด ประตูก็ถือว่าใช้ได้เลยนะแล้วก็เป็นนักเตะใหม่คนที่ สี่ แล้วของงูใหญ่ต่อจากฟรานเชสโกอาแชบี้คริสเตียนอัสลานเน่ที่เซ็นสัญญากันถาวรหลังจากยืมตัวมาแล้วน่าพอใจมีมากุสตูรามกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่เซ็นฟรีมาจากกัตบักด้วยนั่นเองนะอ้าวก็ยินดีต้อนรับสู่จูเซเป้เมซ่าสำหรับดาวิเดฟรัตเตชีนะจ๊ะเอาไปดูนักเตะแดนใต้คนหนึ่งก็เลยมาโกรอย <laughs> มาโกรอยนะกองกลางตัวรุกทีมชาติเยอรมันของบรูเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยล่าสุดในวัย สามสิบสี่ ขวบประกาศยกปลอกแขนกัปตันทีมคืนให้กับดอร์ทมุนด์เอาไปมอบให้กับใครก็ได้เพราะเจ้าตัวประกาศอำลาตำแหน่งหัวหน้าทีมในหลังจากเข้ามาแล้วก็รับตำแหน่งกัปตันทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ตอนนั้นที่มาแทนที่มาเชลชเมลเซอร์นั่นเองนะจ๊ะรับหน้าที่มา ห้า ปีเจ้าตัวเปิดเผยแบบนี้ว่าอืมรอยเองนี่ก็ บอกเลยว่าใจช่วงเวลาพักร้อนนี่คิดมาอย่างดีแล้วก็ส่งต่อก็แล้วกันปลอกแขนกัปตันทีมนี่มันร่อยแรงก็อยากให้น้องๆได้ขึ้นมาย้ายบ้างก็ตกลงแล้วกันนะเอดินเตอร์ซิตนะแล้วก็เซบาสเตียนเกลด้วยผู้อำนวยการสโมสรกับโค้ชว่าโอเคประสบความสำเร็จอยู่แล้วล่ะกับทีมของเราเดี๋ยวหาคนมาสืบทอดต่อก็แล้วกันนะก็ถือว่ายกปลอกแขนให้กับนักเตะใหม่นั่นเองจ้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะตอนนี้ที่เข้าข่ายมาเนี่ยมีมัตชูเมลนะเอมเล่ชานิคลัสโชเล่แล้วก็เกรกอร์โกเบิลนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมาโกรอยส์ไม่ลงสนามบ่อยมากทำให้ปลอกแขนไปอยู่กับเฮจูจูดเบลลิงแฮมก่อนที่จูดจะย้ายไปอยู่มาดริดทำให้ตอนนี้มาโกรอยก็บอกว่าโอเคมอบปลอกแขนให้กับนักเตะคนอื่นในทีมแทนก็แล้วกันนะจ๊ะเอาตามนี้นะเอาปิดท้ายที่เรื่องราววุ่นวายกับเรื่องเงินอัดฉีดนะจ๊ะทีมฟุตบอลชายในซีเกมที่คว้าเหรียญเงินมาแต่ก็มีเรื่องอื้อฉาวในนัดชิงชกต่อยกับอินโดนีเซียแล้วก็ว่ากันไปเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะยังไม่ได้รับเงินอัดฉีดเลยนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยกฎเกณฑ์คือเหรียญทองเนี่ยสามแสนบาทเหรียญเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเหรียญทองแดง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นเงินที่นักกีฬาสตาฟโค้ชจะได้นั่นเองนะคือถ้าเป็นทีมเจ็ดคนขึ้นไปเนี่ยจะได้รับร้อยละสิบนั่นเองจากวงเงินนักกีฬาที่ได้ก็คืออันนี้ในฐานะของโค้ชของสตาฟในทีมอะไรแบบนี้แต่พอมีปัญหาเรื่องนี้ปุ๊บทำให้ล่าสุดผู้ว่ากกทอย่างดรก้องศักดิ์ยอดมณีก็แจ้งว่าเฮ้ยยังไม่ได้แจกนะเงินอัดฉีดเพราะสมาคมยังไม่ยื่นมาเลยว่าใครผิดนู่นนี่นั่นอะไรยังไงยังไม่ได้ยื่นเรื่องเข้ามาก็งงเหมือนกันทำให้ตอนนี้นักเตะเอยสตาฟโค้ชที่ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์วุ่นวายเนี่ยเขาก็ยังไม่รับเงินอัดฉีดก็นี่แหละเป็นการทำงานกันแบบไทยๆอย่างที่บอกไปสมาคมเองก็มึนๆอ่ากกทเองเขาก็รอจ่ายอยู่แต่เขาก็ไม่ได้รับหลักฐานว่าจะเอายังไงก็เลยยื้อกันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะรอกันต่อไปก็แล้วกันเนาะนักฟุตบอลนะและนี่ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์แบบนี้ก็หวังว่าพวกแกจะมีความสุขกับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด แอดเจ๊ดำ Official ก็แอดมาสั่งซื้อเจ๊ดำได้ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะอีไข่หลอดนะเอาแล้วเหมือนเดิมนะจ๊ะอวยพรกันทุกครั้งที่เจอหน้ากันขอให้แกมีความสุขมากๆวันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายแล้วเสาร์อาทิตย์ได้พักผ่อนกันอีกแล้วไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องสุขภาพเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีของพวกแกก็แล้วกันเจออะไรยากๆอย่าเพิ่งไปเครียดมันมากยิ้มสู้เข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรนะเย็นนี้เราติดตามเจ๊ดำทอล์กคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยกับพี่จิมมี่เฮดไลท์แม็กนะเป็นเรื่องราวที่เป็นมุมมองเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว นะแล้วก็รถในดวงใจของนักรีวิวรถระดับท็อปแบบพี่จิมมี่จะมียี่ห้ออะไรรุ่นอะไรรอชมรอแชร์ฉันด้วยหกโมงเย็นนะจ๊ะอย่าให้รอดนะ ส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ ไปเว้ย